สบายดีดอกหอบเดืกเนาะนยเห้ามาหอกระตุ่มหอกระตุ่มเพื่อไปทําบุญลงวัดพี่น้องเพราะว่าบุญเขาพรรษาเนาะเข้ากะในหอขกระตุ่มเพราะว่าประเพนีเลาวเห่ายามบุญถ้าต้องหอกระตุ่มใสฉลิกะในหอกระตุ่มตอนเดืกนี่เขาไหม บายดีพี่น้อง่อมบายไปมาขงเพื่อนเอพื่อนทุกคนเเฉี่ยจาก็ตองจดรถเมน่อมบายเ,าเออย้เ,เ,เี่คิมมนพี่นาะแบบี่ข้อมออนแน่อนตอนเด็อื่นเาจะไปใช้บาก็จไปบารแล้วเาก็ต้า,ตาวะว่า ทุกทุกบุญเนาะอุดเขาพระชาตองห่อกระตุ่มโอเคนี่ฮาต้องมีการห่อกระตุ่มนี่แจกใอใจเเลื้อให้น้องพอได้ยูบว่าเหลืองเห็ดได้เลื้อปวดใจงั้นใจพึ่งพอได้เห็ดบวงงามเมอนกันได้ได้พัว <laughs> Phụ xuống <súng> tâm Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ อลไวก็มีมีแล right ้วก็ไปถอดยายสลีนี่เป็น้ทุกอย่างเนาะอกระตุงกระเป็นเน็นยังกระเป็นปันนั้นพัวก็ยังบู๊ขโมยทุกคนพอได้พอได้บริษัทบได้คุนจริงในจะกินก็ได้ งาอนอยู่ว่า,า,าพี่เนาะตัวหนึ่งเลยหนึ่งเลยหัว,วหนึ่งพี่เนาะหัวใจมันบ่พอเขาก็ต้องมาเซ่แต่กะเหตุใจมันใหม่งามอยู่บ่าจะวะ่าใครเออพีนอ่น้องอือหัาไม่ใสิเปลี่ยนหัวเป็นดอก,มกอไม้เกิดโตขนาดปะบัว จะหน่อยเนีอยไปเจอแบอลสมแม่แม่ไอ้เว้ไ,วไปชมภัยอยู่คิะป๊ะสบาบะกวัวคิกะอะไงวิญราณเซรีเ็บเป็นแหล่เรียบร้อยเนี่ยสองสาวเ็ยว่าทำได้น,น,นอน <c oughs>

เห็ดกระตุ่มกระทีเอาเห็ดนี่สองเขาวที่ห้าหนึ่งชุกแล้วพี่น้องแล้วก็เอากระทตีตุ่มกระทีแล้วก็ใส่น้ำตาลคนคนีคน่ย <c> ก <oughs> ็เ,เอาเขาวใส่เอาเกลือใส่จักหนอยโอ้ยท <c oughs> ี่นอนวะใช้เหมือนจะห่อเป็นคือกันก็เอาแล้วเอาบอกเกลือเป็น มีหอแบบนี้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 หออันนี้ขาก่อนหออันนี้ขากันแป๊บทุกคนโอ้เพื่อนในหอเป็นขาวเฮากซีบางทานเพิ่นกับโบเป็นเพิ่อนโบนนี่บางทานเอ็กซียู่สหรัตแมนเดียู่สหรัฐเพิ่นบริหอได้กระตุกไหมเพิ่นบริหอได้เนาะนี่หอกระสีหอต้องหาตัวนี้แนะพวกกันอ พูดว่าพูดว่าระบบประสาทวะนี่ค่ะแท็กซี่เป็นยังงแท็กซี่อ้าวกระโกะอะไรกันขับเขาเนี่ยนี่ดีเงี้ยขับเนี้ยเป็นยังไงมย่าดิสีมีทะครก็ดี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 ไม่ให้มันแน่นภาพนี้ภาพสมวนี้ต้องรีบบอก ชอหมูดินี่ผับสมยังสีงนี่พับผัวพับกดมั่น,นทำไม่งี้ยจ้ะนี่เขต้องเป็นนะทุกคนผูญิ่งผูนยาผูญิ่งเขาต้องเป็นหวยโบเกียวด้วยยบางคนผูญิ่งบเป็นก็เป็นเด้เอาต้องเป็นแน่บ่าวพูิ่งลาพูญิ่งลาต้องเป็นขอบเ้ียงแทคอย็น นิบคันมาเวงผอกกะเป็นด้เด้ออืมเป็นข้บวนี้ก็ซื้อเอามาดูไปขี่ดูยาชิลนีนอนเดิกอีแหละเมื่ออื่นตื่นแต่เชา้าเถอะนะผมมันเมื่อยบ่เมื่อไรแตะแรงเมื่อยนยะังเมื่อยแล้เมื่อยแช่สิ้น โอ้ยไปกับว่ามันจะมีคนเก็บกังเวนครับไปนอนเฉยๆน้อมีคนเก็บในศุกรลาลงลงศุกรลาบาน,นหน่อยๆนี่แหละคนเก็บขัไปเมืองเิดมันอไปห้องมอนี่คนเต็มไปไปในซามนี่นนะโอ้ยอะไรบางเถือนเก็บแคกินเลยกินเลย va vay cái bùi vô nó nó khó nghe hồ cả tổng nó là bừng tay bừng mà là cái kín ý là này tay bừng, bừng mà là cái kín ý cho đi cho hồ một mai bông hoa tầm một cầu à, cho hồ một nấy chả cho hồ cả tổng cái nếu nhỉ này, này. hồ bên chùi lèm lèm mà mà nà tao hẳn thôi cả tụ, ตบนมเวนคำตุตุยตบนมนมกตุบคำตุตุยยังอีไหทำไมฉีนอนทุกคนจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนพี่ก็ปดอกาอี่วันยายสลีคือเดกคอไปนอนปุบไปบิ้งไฟมึงโผลเบิดคลิปยายสลีปากไเบิงสองยายสลีเนีเด้อพี่น้อเบิงเบิ้งเล เบื้งสองข้าไและเบิ้งสองยายชลีนี่ไปจีพานนะทุกคนไ,ไปไปเบิ้งตมตตมไหมเดินนะนี่ยหุบไปเบ้งเดี๋ยวแล้วเบือ,อืมท่านอไปชุมภัยก็ห้องหน,นึ่งแส่วนหนึน่แ่วส่วนหน,น่งส่วนสนมีตตสมาใหม ท่านจะป้ามอื่นจะขี้ข้าไม่เลิกเห็ดเนี่จะไปใช้บาดูวัดใดทุกคนเขาท่านหูยายยายเสรีส่ไปทาแหเบว่าหีดคอมประเพณีลาวเฮาในการใช้บาดเนาะเห็ดยายแต่ต่างไม่ใช่ลาวเฮา,า,านเนาะเก่าผมเบียงแพเนาะนุ่งชินนุ่งสรงเขาก็่ได้การแต่งโตของ,<ล>ของเฮาเหมือนอื่นนะทุกคน คําไว้สุดท้ายแปบว่าการนงเครื่องมือผมสิว่าก็ได้อนุญสวัดกาบ่อนเฮาสิไปพี่น้องตะมวนตะมวนในวัดเย็นดีนี่จะต้นไม้ใหญ่ใส่ดีใส่ดีจมูกปะดงทําปกติแล้วจมูก็เป็มุสนําโอ้ยังไปเจ้าหมูนะ สองคนเล่หน่องไง้ปปีปุมก็ไปอย่างนี้ปุเนาะไปน้ำหอมไปน้ำผึ้หอมทันใดเก่งจังวะน่จังวกันไปน้ำผึ้บเป่าไม่จักปุ่มง่ายๆบ็ส่วนหน่อยให้ทุกคนมาหันางหอกระตุคแบบบางคนเขาขี่ขาเน็ตเขากันซื้อเอ้าวเนาะเขาก็ซื้อก็ได้อยู่แต่มันบ่แซ่ อใ่มันก็บ่ลายเออบ่ลายสิซื้อกับเอาเว้าความอันนี้ก็เากับเชื่อใจบ่ได้จักสาจักบ่สาเนาะบ่คือเฮาเฮ็ดเองเนาะซื้อก็ซื้อเอาซื้อก็เฮ็ดเองดีกวาเฮาเฮ็ดเองราคาถูอราคาแพงก็พอกันกันซื้อ้ตัวนี้ก็คุ้มไหนไปต้องกไปเก็บเองเนาะอยู่สวนคําไว้น้องสาวเพิ่นไปเก็บเอาแข็งพุ่นไปเอาได้ทําอิดบา บริเหตุแหละเพราะบริตากแดดธรรมได้แลยตากแดดนคนจะหนีไปเอาและมดาเมยได้ต้อตากแดดอันนี้สูดไม้นทุกคนเอามาตกเอาอบนน้เลือกเอาหมคือใคเาปคือพ่อหญ่ครับอภัยมาเปลี่ยนบาพ่อหญ่สีครับพ่อยิ่งไหพ่อย่สมุดบ่เท่าเนาะบัตเท่ากับเท่าเนะ เอามัครวัเาเล่นเลยเอแผ่แผลไรเลมามัดนุ่งยางหลอบาดแต่ตะเรียมนต้เคียมไปใช่บาดเปลใจเปลี่ยนคิดเปียนใจไหมถ้าถูกบอกเจ้าบอกเจ้าเปนคิดเี่ยน được một tô chết to, được tô tất cả mọi thế có thể là không được. Lớc này học cả Yak Nón này, các anh em học Yak Nón, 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 học Yak แม่ยาเฉลี่ยน่อะไรกเพื่อนทไว้นี่เนาะไอเนาะไอเพื่อนทำไว้นี่แบงทั้งพี่น้องแม่ทางนั่นทางนี่นะก็เพื่อเพ่อไอเนาะก็จันเ้ากับขึ้นไ้บุญเนาะบุญไปอีกพอเป็นไปใช่บาทอ่งเาก็ได้บุญนะเหื่อนเราบ่อยกินก่อนกูบ้าเขาไปสดเอาสดเอา นี่มาแล้วทุกคนก็มีเงินตดชุกอ่ะมันหอนเมือยโอ้ครับอ้าวมันก็เป็นไมัขาดมัะกี้เลยมันตะกีเลิศเลยอ้ายออกคทันแต่บอสภาษาไม่เป็นยังไงมันก็สิน เขมมนวดผมไมีรูสา่แต่กระแสบมี้ยอือเออมมีรูสาดีเนาะปวดแสบตัวใจไหมผมมีรู้สา่แต่กระแสบยุบไปนอะอือว่ามันยังหอนด้อือปววันมันุใช่ที่ติดจำอือปวบานมันตานก็หอนมันยังวันใช่ไหแสบอือใจของหอแสบ cho mình sẹp. cho tôi này mới sẹp. Săn cá, sài bạc lai. À, có mò tổ hạch. Còn đây thì còn, không ai sẹp bên Sẽ đấy, mò tổ hạch. Bơ sẹp à? Nhảy sili, bắn nhảy rồi. Còn nào, ăn này mà. Sẹp lẽ, bị khói nó. ba เยอเอาดแเศษแล้วห้คก um um ูบาาูกินส่้นท่นก็่นยูบอกท่นคือกันไหนูิบ่ครับว่าเขาจะใส่บทงผู้ใดน้ำตาลขอยันวานฟูดเาด้ใส่น่คือวนนนปุกเบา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 ผู้เดวเบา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 ผู้เดียว จากชิลอยากลับๆนี่เลือกเล็กโน,นนเน่แล้วแบบนี้อืมเอาพี่ปลองใหญ่สลิดติ๊กหอไปต่อนเอาไปเนาะ,นะเอาพี่น้องพอก,กัน EP ต่อตไปโน้ตเฮาสิไปถ่ายตอนเฮาอ,อยู่วัดใหเ้เบนะิ่งเนาะทั้งในก็ฝากกดไลค์ กดแชรคกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนะยายชรินนีเน้บ๊ายบาย,บายขอกันมืออื่นทีวัดทําพืชนะอหนงนเแซ่